ไปดูกันที่คู่แรกนิดหนึ่ง ตรงนี้ค่ะเป็นสิงห์เจ้าท่า การท่าเรือ FC พบกับมังกรโล่เงินโปลิสเทโร FC ที่สนามแพทสเตเดียม ซึ่งครึ่งแรกนะคะทางด้านของโปลิสเนี่ยทำได้ดีกว่า ปิดสกอร์ไปที่ 3 ประตูนำหน้าสิงห์เจ้าท่าเพียง 1 ลูก ต่อมาในครึ่งหลังค่ะนาทีที่ 55 การท่าเรือนะคะตีเสมอได้สำเร็จ จบเกมค่ะท่าเรือ FC เปิดบ้านเสมอกับโปลิสเทโร FC ที่ 3 ประตูต่อ 3 แบ่งกันไปทีมละ 1 แต้มค่ะ ถัดมาคู่ที่ 2 นะคะ เป็นฉลามชล ชลบุรี FC เปิดบ้านรับมือเดอะแรบบิททีมแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ครึ่งแรกค่ะ BG เนี่ยขึ้นนำก่อนที่ 1 ประตูต่อ 0 ส่วนครึ่งหลังของเกมค่ะ เป็นเกมรุกของชลบุรี เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ และตามตีเสมอเป็น 1 ประตูต่อ 1 ในนาทีที่ 67 เมื่อได้ลูกที่เป็นจุดโทษ จบเกมค่ะเสมอกันที่ 1 ประตูต่อ 1 ค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายคู่ที่ 3 ค่ะ ที่สนามสิงห์สเตเดียม กวางซง สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพบกับเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ ซึ่งครึ่งแรกนะคะไม่มีทีมใดทำประตูได้ จบสกอร์ที่0 ประตูต่อ 0 ส่วนครึ่งหลังค่ะ สู้กันอย่างสนุกทั้ง 2 ทีมค่ะ จนสุดท้ายเนี่ยทำประตูไปได้ทีมละ 2 ประตูต่อ 2 แบ่งแต้มกันไปทีมละ 1 คะแนนนั่นเองค่ะ